สวัสดีจ้าทุกคน ฉันซียูเองนะ วันนี้ฉันจะมาเปลี่ยนลุคและสไตล์การแต่งตัวใหม่ ฉันเบื่อที่จะเป็นสาวน้อยน่ารักแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันอยากจะเป็นสาวเท่บ้างนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มการเปลี่ยนลุคกันเลยก็แล้วกันนะ ขั้นตอนแรกฉันว่าจะเปลี่ยนทรงผมใหม่ซะหน่อยนะ อยากจะเป็นสาวผมสั้นที่ดูเท่ๆนะเอาผมข้างหน้าเป็นทรงนี้แล้วก็เอาเป็นสีดำก็แล้วกัน และผมข้างหลังฉันจะเอาเป็นทรงนี้ก็แล้วกันนะ อุ๊ยน่ารักจังเลยอะต่อไปฉันจะเปลี่ยนสีตาสักหน่อยให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้ก็แล้วกันนะ แล้วฉันก็จะเปลี่ยนปากใหม่ด้วย เอาเป็นปากอันนี้ก็แล้วกันนะ ฉันว่ามันทำให้หน้าดูกวนโอ้ยดีนะ แล้วฉันก็จะใส่หน้าแดงๆอันนี้ด้วยนะ เพิ่มความทันเลนขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะเอาทรงผมข้างหลังเป็นสีอะไรดี นั้นลองสีเหลืองก่อนก็แล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวฉันจะมาลองเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวดูนะ ฉันว่าจะใส่ชุดแบบเท่ๆดูนะ งั้นเอาเป็นชุดนี้ก็แล้วกัน เหอชุดนี้ดูเท่ไม่เบาเลยนะเนี่ย มีลายค้างคาวด้วย โอ้ ฉันชอบรองเท้าอันนี้แล้วก็กางเกงอันนี้มากเลย แต่ฉันว่าสีผมข้างหลังของฉันยังไม่ค่อยเข้ากับชุดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวฉันขอไปเปลี่ยนแป๊บนึงนะ งั้นฉันเอาเป็นสีขาวก็แล้วกันนะ น่าจะเข้ากับชุดที่ฉันใส่ตอนนี้ โอเค ตอนนี้ฉันก็แต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอใส่แว่นอีกสักนิดนึงนะ เพราะว่าฉันเป็นคนสายตาสั้นนะ โอ้ เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างลุคของฉันในวันนี้ดูเท่ไหม เดี๋ยวฉันว่าจะโทรชวนเพื่อนไปร้านไอติมด้วยกันน่ะ ฉันอยากรู้ว่าเพื่อนของฉันจะจำหน้าฉันได้ไหมนะ ฉันเปลี่ยนลุคตั้งขนาดนี้แล้ว ฮัลโหลโซ เธอออกมาเจอฉันที่ร้านไอติมหน่อยสิ ฉันมีเรื่องที่อยากจะคุยกับเธอน่ะ แล้วก็ชวนพลอยมาด้วยนะ เฮ้ย ทำไมซียูยังไม่มาอีกเนี่ย ชอบมาช้าตลอดเลยนะ เอาเถอะนะเดี๋ยวซียูก็น่าจะมาแล้วล่ะมั้ง รออีกสักนิดก็แล้วกันเนาะ อ้าว นี่เธอเป็นใครอ่ะ ทำไมถึงมานั่งโต๊ะของพวกเราล่ะ อ้าว นี่พวกเธอจำฉันไม่ได้เหรอ ฉันก็คือซียูยังไงล่ะ ฮะ แล้วทำไมเธอถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้เธอไปทำอะไรมาเนี่ย แล้วซียูสุดน่ารักของฉันหายไปไหนกันล่ะเนี่ย แต่ฉันชอบลุคนี้ของซียูนะ ทั้งดูเท่แล้วก็น่ารักด้วยนะ แต่ไม่ว่าซียูจะเป็นแบบไหนฉันก็ชอบหมดนั่นแหละ อุ้ยดีใจจ้าที่พวกเธอชอบลุคนี้ของฉันนะ ฉันเบื่อการเป็นสาวหวานแล้วนะ มันไม่ค่อยเป็นตัวฉันเลยอ่ะ ฉันชอบอะไรแบบเท่ๆมากกว่านะ อ้าวสาวๆไอติมที่สั่งไว้มาแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นรส mix berry แล้วก็รสโยเกิร์ตเบอร์รี่นะ แล้วสาวน้อยสุดเท่คนนั้นจะรับไอติมรสอะไรดีจ๊ะ งั้นหนูเอา double ช็อกโกแลตนะคะ ขอช็อกโกแลตแบบเยอะๆเลยค่ะ แบบตุ้มๆบึ้มๆเลยนะ โอเค จัดไปเลยจ้า เดี๋ยวรอสักครู่นะโอเค ลูกค้าต้องการ double ช็อกโกแลตแบบเบิ่ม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 นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ช็อกโกแลตให้2ลูก แล้วก็ใส่อันนี้ด้วยท็อปปิ้งแบบช็อกโกแลตไปแบบเบิ่มเบิ่มเลย จากนั้นเราก็จะใส่วิปครีมรสช็อกโกแลตแล้วราดด้วยซอสแบบเยอะๆแบบนี้เลย โอเค เสร็จแล้วไอติมมาเสิร์ฟแล้วจ้า อ้าวทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาฉลองให้กับลุคใหม่ของซียูกันนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ฉันจะเป็นคนเลี้ยงไอติมพวกเธอเอง ว้าว ขอบคุณมากๆเลยนะจ้าพลอยน้อยหอยสัง งั้นฉันกินก่อนเลยแล้วกันนะ เอ้ย อร่อยมากเลย ฉันก็ขอกินด้วยก็แล้วกัน ว้าว อร่อยสุดๆเลยอะ อุ๊ย อันนี้ก็อร่อยนะเนี่ย นี่ทุกคน ฉันขอไปก่อนนะ พอดีว่าแม่ฉันโทรตามแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียนพรุ่งนี้นะ คุณพ่อคุณแม่หนูกลับมาแล้วนะคะ
อ้าวหนูเป็นใครแล้วเนี่ยทำไมขึ้นมาบนบ้านของเราได้ล่ะลูก
อ้าวพ่อกับแม่จำหนูไม่ได้เหรอคะ ก็หนูซียูไง เป็นลูกของพ่อกับแม่นะ
อ้าวซียูเองเหรอลูก โห พ่อเนี่ยจำไม่ได้เลยนะเนี่ย เปลี่ยนไปซะเยอะเลยนะ ไปทำอะไรมา
หนูแค่ไปเปลี่ยนทรงผมกับชุดใหม่แค่นั้นเองค่ะพ่อ ทำไมพ่อกับแม่ถึงจำลูกของตัวเองไม่ได้กันล่ะเนี่ย
อ๋อ ก็ปกติลูกนะเป็นสาวหวานน่ารักจะตาย นี่ลูกเปลี่ยนมาซะเป็นสาวเท่เลยพ่อก็ลืมนะสิลูกนะ มันไม่คุ้นตา มันไม่ชินเลยนะลูก เนาะแม่เนาะใช่จ้ะพ่อแม่ก็จำลูกไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย ลูกไปทำอะไรมาไม่เห็นบอกพ่อกับแม่ก่อนเลยล่ะ แต่ไม่เป็นอะไรนะ แม่ว่าลูกนี้ก็เหมาะกับลูกดีนะ ดูเท่แล้วก็ดูน่ารักมากๆเลย เข้ากับลูกดีนะจ๊ะ
อุ้ยจริงเหรอคะ หนูดีใจจังเลยที่มีพ่อกับแม่ดีแบบนี้อ่ะพ่อกับแม่เข้าใจหนูทุกอย่างเลยอ่ะ รักพ่อกับแม่มากๆเลยนะคะ นี่ทุกคนต่อไปนี้ซียูจะใช้ตัวละครนี้เป็นตัวละครหลักแล้วนะ มันก็เป็นตัวละครเดิมนั่นแหละ แต่แค่เปลี่ยนลุคใหม่ก็เท่านั้นเอง หวังว่าทุกคนจะไม่ลืมซียูกันนะ และถ้าใครดูคลิปจนมาถึงตอนนี้ ฝากกดอีโมจิรูปแมวให้หน่อยนะ จะได้รู้ว่าใครดูคลิปของซียูจนจบแล้วบ้างนะ แล้วซียูจะมาแอบกระซิบว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปที่มันมากๆเลยล่ะ ฝากติดตามด้วยนะ อาจจะใช้เวลานานในการทำคลิปหน่อย หวังว่าทุกคนจะรอกันได้นะ รักทุกคนนะจ๊ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย